สวัสดีครับเวลา สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ นนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่บ้านสวนน้องหนูนาแล้วก็พี่เดือนนะครับ พอดีมาส่งยาแล้วก็ปูหญ้าให้น้องนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับผมก็ไม่เคยอยู่ ไม่เคยอยู่ นี่ครับ อาทิตย์ ใกล้ลงต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับสวยมากสีสวยมาก ก็มาดูบรรยากาศนะครับ ไฟก็ ออกละ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมก็ต่อไปนี้ผม เข้าหน้างานใหม่แล้วนะครับ หน้างานใหม่แล้ว ส่วนงานที่ผมรับผิดชอบคือไฟฟ้ากับฝ้าเพดานนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาดูน้องแค่ สามวันมาทีหนึ่งนะครับจะขออนุญาตเจ้าของงานที่เข้านะครับเพราะว่าเราไปทำงานบ้านเขาเรา จะหายไปโดยไม่ บอกกล่าวมันก็เป็นไปไม่ได้จะได้บอกเขาว่า อ่าผมมีธุระ นะครับไปเคลียร์งานนะครับ ส่วนบ้านใหม่ช่างเขาก็ยังทำกับ ยังไม่เข้าเพราะว่า มันเป็นระบบงานของบริษัทนะครับ เพราะว่าพอทำ ตามงวดเสร็จปุ๊บเสร็จก่อนงวดปุ๊บเนี่ยเขาต้องพักนะครับอย่างเทเอ็นเทอะไรเนี่ยเขาก็ต้องพักละ ให้เอ็นแข็งแรงเขาค่อยก่อตัว นะครับ ก็ยังไง ก็ขอให้ทุกท่านว่าช่างไหนอยู่ก็ขอให้มันเป็นกำลังใจช่างที่มาร่วมทำบ้านพี่เดือนและหนูนานะครับ ส่วน ด้านนี้ปลูกอะไรบ้างนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ปลูกสลับดอกไม้สวยงามนะครับ พืชกินได้นะครับมะยมอย่างเงี้ย พวกนี้ต้น นี่ครับ ครับบรรยากาศ ตะวันใกล้จะรับ ภูเขาลงไปแล้วครับใกล้แล้วครับ มาอีกสามสิบนาทีนี่เริ่มมืดแล้วนะครับแถวนี้นะครับ เพราะมัน ใกล้ภูเขาครับ ชาวบ้านก็เริ่มจะกลับกันแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงหรอกครับผมจะมาสามวันมาทีนะครับเพื่อ ถ่ายคลิปถ่ายความเคลื่อนไหว ถ่ายบ้านใหม่อัปเดตให้ทุกท่านได้ดูตลอดสามวันนะครับแล้วก็ อีกภาระหนึ่งก็คือขึ้นไปอัปเดตวัดบ้านกุนบุญ ด้วยนะครับเพราะว่าผมให้สัญญาแล้ว ผมต้องทำตามสัญญานะครับ ถ้าไม่สามวันก็สี่วันประมาณนี้ <coughs> แล้วแต่ว่า งานจะเร่งช่วงไหนนะครับ นะครับนี่ก็สวนหย่อมน้อยๆเลยนะครับนี่ หดเลยสอด แล้วเราบอกหดเลยนะหดน้ำเลยครับ
นั่งแล้ว
หดน้ำแล้วก็
จะออกอีกได้
หึ
ก็จะออกอีก
ลองพี่บ่
หมดแล้วหมดทางไปแล้ว
อืม หญ้ายังอยู่เนาะ
ยัง
อืม
มันเป็นปูนหมดเลย
เออเอาเม็ดปูทั้งพูดเราไปแล้วก็ปู
ปูนเท่านั้นเลย
พูดเลยแล้ว
เสียมโอ้ ไปไกล
แล้ว ยังจะแท่นนะ
ตอนนี้ ตอนนี้มันยังหน้าแล้งอยู่เนาะฝนบ่ตกเนาะ
โอ้ยฝนตกอะจังเบิ้ง
ถ้าถ้าฝนตก ผมจะมาเนรมิตสระอนุดาตหลังบ้านหนูนา เอาแม่บ้านลงไปลอยน้ำ
มีปลาอยู่บ่นะฮะ
<laughs> ฮะ
มีป่าอยู่เต้นน่ะน้อง
นี่ดีนี่ นองไหน
ปล่อยอยู่บ่นี่นะ
นองนะบ่ ว่ายมันพอได้กินอยู่ได้ป่านองน้อยๆนะป่ามันไปรวมอยู่กันเบิดได้
ปลาคนหา
นองน้อยๆสองอันจอกล็อกนะบ่
เออเออโนมาหันล่ะ
เออ
บ่ได้ปล่อยแม่นบ่
ว่ายไปซ่อนเอามาก็พอได้กินอยู่ได้ครับ
ปลาธรรมชาติ
แมน อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวฝนตกมา จะให้พี่เดือน สร้างเป็นสระ สระอนุดาตนะครับให้แม่บ้านใส่ชุดใส่ชุดลาตีลงไปลอยน้ำ
โอ้ย
เนี่ยครับนี่นี่ครับแม่บ้านนี่ครับ แม่บ้านน้อยร้อยกิโลนี่ <laughs> เอาหยอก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 
เออ
ส่วนนั่นก็กำลังทำอาหารให้ตัวเองและ <laughs> ลูกลูกนะครับ เราก็ทดสอบดูแล้วว่าไม่ฝืนนะครับไม่ฝืน เดินไม่ฝืน แต่แม่บ้านนี่ฝืนครับ แทบจะกระโดด <laughs> โอ้ลืมให้ยายเนาะยายยายยายย่างมือหนูยาย
บ่บ่บ่
เอา
เจ็บหัวเข่า เจ็บเข่า
เจ็บเข่า
เออ นึกบุดีเลยอันเก้ามันลบ
อืมอันนวดน้ำตายานวดน้ำตาสีเด้อได้การอยู่ได้
สามสี่แผ่น เนี่ยก็ผู้ดีล่ะ
พอดีนี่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 
ตีนไปฮอด
เนี่ย
ตีนช่างเดียวไปพูนล่ะ
อืม แล้วนี่พอดีสำนี้พอแล้วเอาไว้เอาไว้ซ่อมมันนี่นะเอาไว้ซ่อม
แม่นโตเอาไปสอบจากแผ่นเนาะ
อืม จากแผ่นสองแผ่นนี่แล้วปูมาสำนี้ละ ซ่อมมันอันนี้ละ
ปูแผ่นหนึง เว้นซ่อม ตัวที่เหลือ
มันเหลือจากแผ่นละมัน
สี่ สี่แผ่น
ลากสายยางมายาย
โอ้คือ
มาเถอะหน้าจังปูอีก ปูนี่นี่นี่ โอ้อันมัน มันต้อง ทั้งหน้าพุ่นไหม
ปูต้องปูแต่สวนหญ้าไปปู
นี่ เราก็ปูไปเรื่อยๆนะครับโดยไม่คิดอะไรนะครับ พอเราคิดไม่ออกแล้วว่าเราจะปูไปไหนมันเหลือครับนี่มันเหลือเล็กน้อยพอปานกลางเลยครับนี่
ส่วนโทรศัพท์นั่นน่ะ
อืมบ่เป็นหยังกันน้ำ
<laughs> กันน้ำบอก
กันน้ำบ่ นะครับ คนรดน้ำเราก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ
เอ้าพอ
โอเค วันนี้
พอ
ฉีดเลยยายฉีดพุละยาย ฉีดหญ้าเนี่ยนะ
เปิดมา
ให้อันนั้นมันลงเออ
ตัวนั้นผักคือยาวเร็วแท้ตัวนะ
ว้ายเจ้าว่าไผ่ปูเนาะ ดีต้องมันมีเม็ดเลยนั่น <laughs> โอ้ย คุยแล้วก็จะมันเหลืองออกเด้อ ไม่ต้องตกใจนะมันเหลืองที่มันเหลืองนะมันใกล้จะตาย ไม่ต้องตกใจเลยที่มันเหลืองๆนะมันใกล้จะตาย
รดน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงว่า
ไม่ไม่ไม่เช้าเย็นพอ
มามองพี่แบบนี้เราปลูกมัน
คนไม่อนุญาตให้เข้าไปเหยียบ ไอ้หนุนไม่อนุญาตให้เข้าไปเหยียบ แต่ไม่รู้ว่าจะห้ามได้หรือเปล่านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ